สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้ออเดอร์ที่ตลาดสดนั่นเองครับ พาไปดูว่ามันเป็นงานลักษณะแบบไหน ไปเลย ขั้นตอนแรกก็ดูชื่อร้านแล้วก็เดินหาร้านครับ ถ้าหาไม่เจอค่อยโทรหาร้านค้าครับ พอมาถึงร้านค้าเราก็แจ้งเลขออเดอร์ให้ร้านค้าทราบครับ เราก็รอออเดอร์สักพัก รอร้านค้าเขาจัดของให้เสร็จครับ พอได้รับออเดอร์แล้วเราก็เช็คสินค้าว่าครบหรือเปล่า ขับมาพอดีมีออเดอร์เด้งเข้าอีกหนึ่งออเดอร์ครับ เลยแวะเอาออเดอร์ก่อน มาร้านนี้เขาจะเตรียมออเดอร์ไว้ให้เสร็จแล้วนะครับ แจ๋วเลยถ้าแบบนี้ครับ ไม่ต้องรอ งานออเดอร์ทั้งสองออเดอร์เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ จุดหมายจุดเดียวกันเลย คนเดียวกันสั่ง ก็งานแบบนี้ก็แจ๋วเลยครับ พอดีมาถึงแล้วนะครับ ที่จัดส่ง ลูกค้าได้แจ้งว่าถ้ามาถึงแล้วให้วางไว้ที่เก้าอี้ไม้ได้เลย ก็ต้องโทรแจ้งลูกค้าให้ทราบอีกครั้งนะครับว่า อาของมาถึงแล้วนะครับ ทั้งสองพัสดุ สุดท้ายก็ถ่ายรูปส่งงานครับ เป็นอันจบงานครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือมีคำแนะนำ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ